เด็กทำมอง มองอะไรลูก พัตเตอร์ มองอะไรลูก แอบมองใครเหรอ ตดแตกด้วย มาได้ลูก
มองสาว
ฮะ อะไรอะพัตเตอร์
พ่อมองเช้าอยู่กับพ่อ พ่อมาขัดจังหวะผมทำไม
เด็กทำมอง
ไปไปไปใหม่ไปใหม่
นู่น นู่นคืบคลานไปฝั่งนู้นแล้วตาดูระวังมันล้มหัวโดนเสา
ดูท่ามองจริงนะ
แอบมองใครลูก ไหนดูสิ อะไรลูก มีอะไรลูก
เขารู้แล้วใช่ไหมเขารู้ว่าเราแอบมองแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วพอแค่นี้ก่อนนะครับ พัตเตอร์ครับ หันมา bye bye ก่อน bye bye กล้องลูก ไม่เอาไม่เอาจะตกเตียงแล้วลูกพอแล้ว